สบายดีทุกคน สบายดีอยู่ฝรั่ง ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าพวกเจ้าอยู่ฝรั่งเศสเนาะวันอังคารกะอันพากันมาตัวเมืองพวกเจ้าแต่ว่าตอนนี้อันท่าผัวอยู่ผัวข่อยเพิ่นมีนัดกับอันด็อกเตอร์นะพวกเจ้าแล้วก็ หลังจากที่เรามีนัดแล้วแล้วพวกข่อยก็สิไปซื้ออันของอยู่ของกินนะพวกเจ้าอยู่ห้างเนาะ กะอันนี้ก็ลูกสาวข่อยอยู่นี่แหละยิงมานั่งพี่มาพี่ไหมมาพี่ไหม บ่แม่นบ่แม่นลูกกันมาพี่ เออมาพี่นะ มานั่งพี่ นั่งขึ้นขั้นไดพวกเจ้าอันด้านนี้ก็เป็นขั้นไดย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่แหละ เด้ ลูกสาวข่อย แผนกขึ้นขั้นได ขึ้นลงขึ้นลงอะลงมาลูกยิง ลองตกเด้ ขั้นไดบ่สูงเนาะพวกเจ้าขั้นไดอันขึ้นไปถึงภูเขาแล้วมันมีหลายระดับอะนะเออ อัน ว่านฝนตกแล้วอากาศอันอยากหนาวๆนะพวกเจ้าเออเย็นๆหนาวๆก็เลยใส่เสื้อ หุ้มห่อ แต่ว่าถ้าแดดออกนี่ก็ใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวก็ออกนอกบ้านได้แล้วพวกเจ้า ว่ามื้อนี้ทุกคนก็คือสิไปลาไปการคือเก่าเนาะ แต่ว่า อันมาอันอยู่นี่โซนอยู่ฝรั่งนี่หมู่บ้านข่อยส่วนหลายมีแต่คนอันคนเฒ่าคนแก่นะพวกเจ้าคนเกษียณเนาะถ้าเป็นอัน พนักงานอันส่วนหลายก็วัยรุ่นก็มีอยู่พวกเจ้าแต่บ่หลายส่วนหลายก็เจ้าเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่อั่นตัวเมืองหลวงปารีสนะพวกเจ้าอันเมืองข่อยอยู่อั่นเวียกมันบ่หลายเนาะเออเขาเจ้าก็พากันเข้าไปทางอันไปเวียกในเมืองพวกเจ้าเออประมาณว่าอั่นอยู่บ้านนอกแล้วเข้าไปเมืองกรุงอะนะพวกเจ้า แต่ว่าอยู่ฝรั่งเศสอยู่บ้านนอกก็คือกับอยู่ในเมืองบ้านเฮาพวกเจ้ามันค่อนข้างอันสะดวกสบายในการเดินทางเนาะ ว่าสิไปคันสิไปปารีสก็มีแต่ขี่รถไฟไป45นาทีก็ฮอดนะพวกเจ้าเออแต่ว่าค่ารถไฟไปกลับนี่คันซื้อเป็นเที่ยวนี่ก็ค่อนข้างว่าแพงนะพวกเจ้า แต่คันซื้อเป็นรายเดือนเนาะแล้วจะถูกกว่าถ้าผู้ใดเป็นพนักงานที่ว่าเฮ็ดเวียกอยู่อั่นปารีสเนาะส่วนหลายบริษัทเขาเจ้าก็ จ่ายค่าเดินทางให้นะพวกเจ้าเออออกค่าเดินทางให้เอาอีกวะ มาไหม นางกินอัน ลูกสาวข่อยนางกินข้าวจี่พวกเจ้า <laughs> ยิงมาเอาไหมลูก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตัวเมืองพวกเจ้าปิ้นให้เบิ่งเนาะยับกล้องมาให้ซะเพราะว่า มีอันก็เจ้ามาถ่ายทำอันมูวี่พวกเจ้าอยู่หน้าห้องการอันอำเภอบ้าน <laughs> ค่อนข้างมีเสียงหน่อยนึงพวกเจ้าเพิ่นกำลังกะเกียมนั่นกะเกียมนี่เนาะ มาถ่าย2-3มื้อละแต่บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าถ่ายเรื่องหยัง <laughs> เบิ่งสถานการณ์นั้นว่าอั่นคนอันฝรั่งเขาเจ้าเฮ็ดอัน ถ่ายทำหนังนะพวกเจ้าเขาเจ้าจริงจังเลย อันค่อนข้างว่ามีพนักงานหลายหลายข้อยเห็นเมื่อวานนะ20-30คนพวกเจ้าแล้วก็อุปกรณ์การถ่ายหนังเขาเจ้าเนาะ บ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างว่าทันสมัยพวกเจ้าเนาะบ่ใช้พนักงานหลายแล้วก็ใช้กล้องบ่หลายเนาะแต่อยู่ฝรั่งนี่ป๊าดพวกเจ้า อัน movie ก็เจ้าเฮ็ดหนึ่งอันนะพวกเจ้าบ่แม่นธรรมดา <laughs> cinema ลงทุนหลาย แต่ก็อันบ่เห็นดาราเด้พวกเจ้าคันเห็นดารานี่ข้อยก็อาจจะรู้จักเพราะว่าส่วนหลายข้อยก็มักเบิ่งอันหนังอันฝรั่งเศสนะพวกเจ้าหนังออกใหม่หนังแอกชันหยังนะแต่บ่เห็นดาราเห็นแต่เป็นอันคนธรรมดานะบางทีดาราอาจจะมาตามหลัง หรือว่าอาจจะอยู่ในอันห้องแล้วเวลาฮอดยามแสดงก็เจ้าจั่งสิออกมาซี้นะพวกเจ้าเพราะว่าดาราเขาก็ เว้าเรื่องการอัน รักษาภาพลักษณ์นะพวกเจ้าเนาะ ดาราต้องเก็บตัวเป็นดารา <laughs> ย้อนบินผ่านไปมาหญิง มื้อนี้เป็นวันพุธเด้อพวกเจ้าอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะ วันพุธโรงเรียนส่วนหลายก็เจ้าก็ปิดพวกเจ้าแต่ว่าบางโรงเรียนเป็นโรงเรียนเอกชนนะก็เปิดเนาะ โอ้ยนต์ นางเห็นยนต์พวกเจ้ายนต์บินไปบินมาอยู่นี่แหละ อันบ่อนพวกข่อยนั่งนี่ก็อยู่ข้างห้องการบ้านพวกเจ้ามันค่อนข้างว่า มีบ่อนออกกำลังกายลูกสาวนะย่างขึ้นขั้นใดลงขั้นใดอันขึ้นไปเทิงนี่ก็เป็นอันสวนกุหลาบที่ข่อยพาพวกเจ้าไปเบิ่งเมื่อวานนี่นะพวกเจ้ามุมนี้มันจะเห็นโบสถ์นะพวกเจ้าเห็นบ่ข้างหลังเป็นโบสถ์เนาะมันงามนะพวกเจ้าแต่ว่าให้เบิ่งโบสถ์ซะนะพวกเจ้าค่อยมืดกะยามัน <laughs> มีแสงแสงบ่พอ คนหิวแสงมาแล้วเพิ่นว่าอันบางเทื่อแสงหลายก็หลายหลายพวกเจ้าแสงแฮงนะเบิ่งสิพาไปเบิ่งเด้อคันใดลูกสาวข้อยขึ้น แต่ว่านางก็บ่ไปไกลดอกพวกเจ้าอยู่แถวนั่นแหละมันก็เป็นพักน้อยๆแหละพวกเจ้าบ่ค่อนข้างอันตรายปานใด หญิงไปพุ่นละลงพุ่นเด้อจิงเด้อ อัน บางเทื่อก็พากันมาออกกำลังกายแล้วพวกเจ้าสองแม่ลูกพวกข้อย ว่าอั่นบ่ไปละโอ้มันสูงขึ้นไปเทิงพุ่นก็เป็นสวนกุหลาบเนาะแต่ว่าให้นางเลี้ยวไปเลี้ยวมาแหละพวกเจ้า นี่ก็เป็นโบสถ์พวกเจ้าโบสถ์ที่ว่า อันนี้เป็นโบสถ์ของอันคนอเมริกานะพวกเจ้าสมัยอันสงครามเนาะเพิ่นมาสร้างไว้แล้วพวกเจ้าแล้ว แต่กี้กะหลังคามันเพพังพวกเจ้าเนาะแล้วกับกำแพงกับเพพังแล้วเห็นบ่อนอยู่ด้านหน้ามันใหม่นะพวกเจ้าเพราะเพิ่นซ่อมแปลงใหม่เนาะ ด้านหลังมันยังเก่าอยู่เป็นกำแพงเก่า กะ renovate พวกเจ้าสมัยสงครามกะ ระเบิดนะพวกเจ้าเนาะ การทำนั่นระเบิดเฮ็ดให้ อาคารเฮือนเพพังหลายบ่อนพวกเจ้า หญิงย่างขึ้นย่างลงหญิงมาพี่ไหมมากินน้ำไหม น้ำบ่ ย่างขึ้นย่างลงลูกสาวค่อยก็ได้ แม่รัดท่าอยู่ดีเด้อมาพี่ กันพวกเจ้า ตำลึงฝรั่งค่อย <laughs> แต่ว่าบ่หลายพวกเจ้าบ่พอสิได้เก็บย้อนเนาะ อยู่เทิงพุ่นก็มี เห็นบ่ แซ่บแซ่บพวกเจ้าผู้ใดอยู่ฝรั่งเศสเนาะอันเคยกินแล้วฮู้ชื่อมันก็แนะนำมาได้พวกเจ้าเด้อว่ามันชื่อหยังเนาะข้อยมีแต่เอิ้นว่าผักตำลึงเนาะพวกเจ้าเนาะ แต่ว่ามันก็บ่คือบ้านเฮา 100% พวกเจ้า ผักตำลึงแซ่บคือกับผักขมนะพวกเจ้าเพราะอยู่ตลาดก็บ่เห็นนั่นคนฝรั่งขายเด้อพวกเจ้าก็เลยว่ามีแต่อยู่ป่าไม้เนาะข้อยคิดว่าน่าจะฝรั่งที่น่าจะบ่กิน <laughs> ลงมาเด้อหญิงเด้อแม่นั่งอยู่นี่เด้อ เอาหาบ่อนพักผ่อนเซา เจ้าหน่อยอันครอบครัวพวกข่อยนะพวกเจ้าอันอยู่ฝรั่งเศสเนาะคันไปซื้ออาหารการกินก็อันเดือนหนึงบางทีก็ไป1เทื่อ2เทื่อพวกเจ้าบ่ได้ไปหลายเด้บ่คือบ้านเฮาเนาะย่าย่า ลงมาลงมา บ่แม่นเงินเพิ่นเพิ่นสิจับลงมาไว้ ลงมาลูก ว่าอยู่เมืองนอกนี่ส่วนหลายคนไปซื้ออาหารการกินนะพวกเจ้าก็แล้วก็ไปอันเดือนละ1ถึง2เทื่อพวกเจ้าเป็นพวกอัน เครื่องใช้อยู่ในเฮือนที่ว่าเป็นเครื่องแห้งอย่างพวกเจ้าข้าวสารอาหารแห้งเนาะคันเป็นบ้านเฮาเนาะสบู่บ่เครื่องใช้ห้องน้ำบ่ส่วนหลายก็แล้วก็ไปซื้อ1เดือน2เดือนไปซื้อ1เทื่อพวกเจ้าซื้อหลายๆนะพวกทิชชู่บ่ซี้นะแต่ถ้าเป็นอันพวกผักสดซี้นะก็ มีตลาดทุกๆวันศุกร์เนาะพวกเจ้าเนาะอยู่นี่เนาะบางเทื่อพวกข้อยก็มาผักสดหมากไม้สดเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกผักพวกไม้เก็บดนบ่ได้นะพวกเจ้าต้องได้อัน หยังก็เจ้าเอิ้นหยังเกาะต้องได้อัน ซื้อมาแล้วก็กินเบิดแล้วก็ไปซื้อใหม่นะพวกเจ้ามันค่อนข้างว่าเน่าไวเนาะอากาศบางช่วงนี้ให้อากาศร้อนพวกเจ้าว่าอันอยู่ฝรั่งเศสช่วงนี้ฤดูกาลก็แม่นพวกอันหมากเมอลงเนาะพวกเจ้าเด้อหมากเป็นหมากแตงนะพวกเจ้าที่ข้อยเคยรีวิวเบิ่งเนาะแซ่บๆหวานๆนะพวกเจ้าแต่ถ้าเป็นหมากเฟสนี่ยังบ่แซ่บปานใดพวกเจ้าส่วนหลายหมากเฟสเนี่ยหมากสตรอเบอรี่นะก็เจ้านำเข้ามาแต่ประเทศเอสปานนะพวกเจ้าเอสปานอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะพวกเจ้าบ่ฮู้ว่าอยู่โซนยุโรปเป็นคือกันบ่เนาะอยู่โดยเฉพาะอยู่ฝรั่งเศสที่ข้อยเห็นมานะพวกเจ้า ว่าคนสูบยาเก่งๆพวกเจ้าบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายนะพวกเจ้าสูบแข่งกันว่าซั่น หมู่บ้านที่ว่าข้อยอยู่นั่นมีคนขายยาสูบอัน หลายหลายพวกเจ้าหลายฮ้านนะมีฮ้านขายยาสูบโดยเฉพาะเด้อพวกเจ้า ว่ายาสูบก็ค่อนข้างราคาแพงอันกล่องหนึงนะพวกเจ้า15ยูโรถ้าเป็นเงินอันเงินลาวประมาณ300,000ปลายถ้าเป็นเงินบาทเกือบ500บาทนะพวกเจ้าป๊าก็เจ้าสูบเนาะคันบางคนสูบเบิด1กล่องต่อมื้อนะเดือนหนึงเป็นเท่าไหร่พวกเจ้า <laughs> คูณเอาว่าอ่อนซ้อนจังว่าอ่อนซ้อนขนาด เรื่องดีๆลูก อ่อนซ้อนจังว่าผู้ที่ว่าเขาเจ้าสูบยานะพวกเจ้าเนาะแพงก็เข้าก็น้ำพวกเจ้าค่ายาสูบนะ ก็ใครอยู่อั่นข้อยเป็นผู้หญิงอั่นเอเชียนะพวกเจ้าบ่สูบยาเนาะแล้วผัวข้อยก็บ่สูบยานะก็โชคดีอยู่ ว่าลูกข้อยนี่ก็สิบ่ให้สูบยาดอกพวกเจ้าย้าน <laughs> แต่ก็ว่าเว้าบ่ได้นะพวกเจ้าเนาะเด็กน้อยอั่นสมัยนี้พวกเจ้าเวลาไปโรงเรียนเนาะ มีหมู่พาสูบก็สิได้สูบนำหมู่ซี้นะพวกเจ้าก็ได้ป้องกันเอาเพราะว่ายาสูบมันก็บ่ดีต่อสุขภาพนะพวกเจ้าเนาะ นางหิวน้ำแล้วพวกเจ้า ออกกำลังกายแล้วก็หิวน้ำ เว้าหยังก็บ่จบบ่สิ้น <laughs> นำลูกสาว แม่นางขัดจังหวะ <laughs> ส่วนหลายถ้าเป็นคลิปวิดีโอเว้าส่วนหลายข้อยมักอันเฮ็ดอันเวลาเข้าไปผู้เดียวนะพวกเจ้าไปนำลูกสาวบ่ค่อยสะดวก เว้าไปละกันลูกสาว ได้เบิ่งลูกสาวนำแล้วก็คิดบ่ออกพวกเจ้าสิเว้าหยัง <laughs> คิดบ่ออกนะสมองมันปู้แผนกวุ่นวาย เอาอันนี้แหละบ่เสียดอกกระเป๋าหั้นนะ อันนางย้านกระเป๋าเสียพวกเจ้า นี่กระเป๋าอันสัมภาระนาง มีนมมีแพมเพิร์สมีอย่างหลายอย่างพวกเจ้าผสมผสาน สูงอยู่เด้อหญิง ขึ้นมา ระวังตกเด้อ หญิง